ค่ะนักเรียนคะทีนี้เราจะมาหาเศษจากการหาร พหุนามด้วยพหุนามเมื่อตัวหารอยู่ในรูป x ลบ a นะคะโดยการหารสังเคราะห์นะใน คลิปที่แล้วเป็นการหาเศษจากการหาร 2 วิธีผ่านไปวิธีที่ 1 คือตั้งหารยาว วิธีที่ 2 คือใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือ และวิธีที่ 3 ที่ครูจะนำเสนอก็คือการหารสังเคราะห์ ก่อนอื่นครูก็จะขอทบทวนวิธีที่ 2 คือใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือนะเพื่อเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบ 2 วิธีให้ดูกับการหารสังเคราะห์นะคะตัวอย่างบอกว่าจงหาเศษจากการหารพหุนาม x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 4x ลบ1หารด้วย x บวก2ถ้าเราใช้ทบเศษเหลือนะคะใช้ทบเศษเหลือนะ ทบเศษเหลือที่เขาบอกว่าตัวหารอยู่ในรูป x ลบ a แต่ในนี้โจทย์ของเราตัวหารมันเป็น x บวก2นะคะ a เป็นค่าคงที่นะคะตัวแปร ตัว x แล้วนะคะลบ a เลยเป็น2เอาลบคูณตลอด a เลยเป็นลบ2เพราะ ตัวหารคือ p 2เศษที่ได้จากการหารก็คือ p ลบ2นะคะ ตัวหารของเราคือลบ2เพราะเศษที่ได้จากการหารก็คือ p ลบ2หาคำตอบได้อย่างไร x ยกกำลัง3ก็เขียน x ด้วยลบ2ยกกำลัง3ลบ3คูณลบ2ยกกำลัง2บวก4คูณลบ2ลบด้วย1ลบ2ยกกำลัง3นี่คือลบ8ลบ2ยกกำลัง2ได้4 4คูณลบ3เป็นลบ12 4คูณกับลบ2เป็นลบ8ลบด้วย1บวกกันเลยนะคะลบ8กับลบ12บวกกันได้ลบ20มาบวกกับลบ8เป็นลบ28บวกกับลบ1เลยเป็นลบ29เพราะเศษที่ได้จากการหารคือลบ29นี่คือใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือนะคะ แต่ถ้าใช้การหารสังเคราะห์เปรียบเทียบกันการหารสังเคราะห์ครูขอตีตารางตรงนี้เลยนะคะนี่คือวิธีที่3การหารสังเคราะห์ ตัวหารของเราก็คือ a ของเราเป็นลบ2เขียนลบ2ตรงนี้นะคะครูขอเรียงดีกรี นี่คือ x กำลัง3ดีกรีมากไปน้อยจาก3ก็ลดมาเป็น2เป็น1และเป็น x กำลัง0อันนี้บวกกันนะคะเอาสัมประสิทธิ์มาลง x กำลัง3มีสัมประสิทธิ์เป็น1 x กำลัง2มีสัมประสิทธิ์เป็นลบ3 x กำลัง1มีสัมประสิทธิ์เป็นบวก4 x กำลัง0มีสัมประสิทธิ์เป็นลบ1ชักเลข1ลงมาข้างล่างนี้นะคะ แล้วเอาลบ2คูณกับลบ1ได้คูณกับเลข1ลบ2คูณกับ1ได้ลบ2ค่ะ บวกกันได้ลบ5ต่อไปเอาลบ2คูณลบ5ลบลบเป็นบวก10ค่ะ บวกกันได้14ค่ะ ต่อไปเอาลบ2คูณกับ14ได้ลบ28บวกกันได้ลบ29เห็นไหมคะ ตรงนี้คือค่าของเศษค่ะนะ แต่ตรงนี้คืออะไรคือคำตอบเห็นไหมคะ ประโยชน์ของการหารสังเคราะห์ นอกจากจะได้เศษแล้วยังได้คำตอบอีกคำตอบคืออะไร x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 4x ลบ1หารด้วย x บวก2ตอบอะไร ตอบนี่คือ1นะคะ 1x 1ครูไม่เขียนนะคะ จะเป็น x อะไร ตัวตั้งคือ x กำลัง3ตัวหารคือ x กำลัง1ผลลัพธ์ก็คือ x กำลัง2อันนี้เครื่องหมายลบลบอะไร ลบ 5x ดีกรีจะลดลงกำลัง2มากำลัง1อันนี้ไม่มีเครื่องหมายลบแสดงว่ามีค่าเป็นบวกบวก14พร้อมกับเป็นเศษลบ29นี่คือคำตอบเห็นไหมคะเพราะการหารสังเคราะห์นอกจากจะรู้เศษแล้วยังรู้ผลลัพธ์ด้วยตอบว่าอย่างนี้นะคะ 1x กำลัง2ลบ 5x บวก14เศษลบ29เห็นไหมคะเศษเท่ากันแต่หารสังเคราะห์ได้ผลลัพธ์ด้วยเห็นไหมคะนี่คือการหาเศษจากการหารที่ครูบอกว่าครูจะนำเสนอ3วิธี ตรงนี้มันมีเศษ แล้วเอาไปใช้ในการแยกตัวประกอบได้อย่างไร มันก็จะทำให้เราสรุปว่า x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 4x ลบ1หารด้วย x บวก2เนี่ยแปลว่า x บวก2หารเขาไม่ลงตัว เหตุที่หารไม่ลงตัวเพราะว่ามีเศษเศษเป็นลบ29ถ้าหารไม่ลงตัวเราจึงสรุปว่า x บวก2ไม่ได้เป็นตัวประกอบของตัวตั้งเลย เพราะว่ามันหารเขาไม่ลงตัวมันจึงไม่เป็นตัวประกอบนะคะเพราะต่อไปเราจะพูดถึงการแยกตัวประกอบต่อไปโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ค่ะโอเคค่ะ